ครับ ก็สวัสดีฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมยศนะครับ ยศจันทนะเสวี วันนี้เนี่ย ตั้งใจมากๆเลยที่จะมาคุยกับทุกคนเกี่ยวกับเว็บอยู่เว็บหนึ่ง เป็นเว็บไซต์อยู่เว็บหนึ่ง เป็นเว็บที่จะทำให้เรานะฮะ นะ จะทำให้เราซื้อของที่ Lazada ใครซื้อของ Lazada ใครเคยซื้อของ Lazada มั่ง ใครเป็นสายช้อปปิ้ง Lazada มั่งมีป่ะ สายช้อปปิ้ง Lazada สาย Shopee นะฮะ สายอ่าอะไรวะ Big C ออนไลน์ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยว่าหน้าตาเว็บมันเป็นยังไง มาดูกัน ชึบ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  พันล้าน ดอท คอม ครับ เนี่ยพันล้าน ภาษาไทยก็ได้นะ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น p h a n l a a n dot com นะครับ โอเค เว็บนี้ฮะ ตัวเว็บนี้จะเป็นเว็บที่ ทุกคนนะครับ ทุกคนสามารถจะเข้ามาซื้อของได้ ในนี้เขาบอกว่ารวมร้านค้านะครับ กว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า ยิ่งซื้อยิ่งคุ้มให้เงินคืนทุกครั้ง โอเคไหม โอเค หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามา เราเข้าสู่ระบบเรียบร้อย เราอยากจะซื้ออะไรก็ตามแต่ครับ เราก็จะสามารถเข้าไปเลือกสินค้าที่หน้าเว็บไซต์หลักของเขาได้ คราวนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาคุยกันก่อน ผมจะ ผมจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้ว่ามันแจ๋วยังไง อีเว็บเนี่ยนะ บางคน นะฮะ บางคนที่ เอ้ย แนะนำให้เพื่อน เอ้ย มึงเข้า Lazada ดิ สินค้าตัวนี้กำลังลดราคา คือ คือเรา เรา เราแนะนำไปแบบ ไม่ได้คิดอะไรนึกออกไหม เออ เราแนะนำไปแบบ ชิวๆ สิวๆ มากเลยครับ แต่ถ้าเกิดคุณเข้าผ่านเว็บพันล้าน แล้วคุณเป็นสมาชิกของบริษัทที่ผมว่าเนี่ยนะ อ่า เดี๋ยวผมอธิบายอธิบายให้ฟัง ถ้าคุณเป็นสมาชิกบริษัทที่ผมว่าเนี่ยนะ ใครก็ตาม ที่เข้ามาซื้อของ Lazada ผ่านการแชร์ลิงก์ของคุณ ฟังดีๆเด้อ เราเป็นสมาชิกของอีบริษัทนี้ เสร็จเรียบร้อยปั๊บ เราแชร์ เราเข้ามาในเว็บนี้ เจอสินค้าน่าสนใจแชร์ไปหน้า Facebook ตัวเอง แชร์ไปหน้า Facebook ตัวเอง มีใครสั่งซื้อของตัวนี้ ผ่าน Lazada ผ่านลิงก์ของเรา มันจะมีส่วนหนึ่งครับ ที่เรียกว่า cashback cashback คือมันเป็นการได้เงินกลับมาอีกอ่ะ โอเคไหม ข้อที่หนึ่งเลยนะ ทุกคนได้รับสิทธิ์นี้ ทุกคนไม่ต้องแลกคูปอง ไม่ต้องอะไรเลย ไม่ต้องเสียสตังค์ แค่ แค่เข้ามา แล้วก็สั่งซื้อผ่านอีลิงก์ของพันล้าน แต่ใครก็ตามที่แชร์ลิงก์นี้ออกไป แล้วมีคนสั่งซื้อผ่าน ผ่านลิงก์ที่แชร์นะครับ ผ่านลิงก์ที่แชร์ของคุณ มันจะมีเงินกลับมาด้วยครับ อย่างยกตัวอย่างยาสีฟัน คุณอาจจะได้ส่วนต่างกลับมาอีกหนึ่งบาท เป็น cashback กลับมาอีกหนึ่งบาท เฮ้ย แกเป็นเจ้าของยาสีฟันเหรอ เป็นว่า แกเป็นเจ้าของโรงงานยาสีฟันเหรอ เป็นญาติพี่น้องกับเขาที่ผลิตยาสีฟันขึ้นมาเหรอ หรือแกเป็นตัวแทนขายยาสีฟันที่ที่สต็อก สต็อกยาสีฟันเอาไว้ที่บ้าน ก็ไม่ใช่ หรือ แกแกแบบลงทุนตัดสต็อกสินค้ามาจัดส่งให้ลูกค้า เอาไปขายอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้อีก ก็ไม่ใช่ สิ่งที่คุณทำมีเพียงแค่อย่างเดียว อย่างเดียวเลยนะที่คุณทำ คือ เป็นสมาชิกของบริษัทนี้ เป็นสมาชิกของบริษัทนี้ แล้วก็แชร์ลิงก์ที่ว่าเนี่ย ที่มีสินค้าอยู่ในนี้ทั้งหมดเนี่ย คุณแชร์ลิงก์มันออกไป เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนในโซเชียลของคุณจะเป็นใน Facebook จะเป็นใน Twitter จะเป็นในใน ไลน์ ใน โอ้ไม่รู้อ่ะ ก็ทุกช่องทางที่คุณมีอ่ะ มันแชร์ไปได้หมดเลยฮะ เขาไม่ต้องโอนเงินมาหาคุณ คุณไม่ต้องส่งของให้ใคร เออ คุณ คุณก็เป็นแค่ผู้บริโภคคนหนึ่งเหมือนกัน ที่มาแชร์อีลิงก์นี้ หลังจากนั้นอยู่ดีๆ มีเงินเข้ามาในบัญชีของคุณครับ มีเงินเข้ามาในบัญชีของคุณอีก อาจจะหลอดละหนึ่งบาท ผมกำลังยกตัวอย่างแค่ยาสีฟันนะ แต่ใน Lazada มีสินค้ากี่ชิ้น ลองดู ลองคิดเอา แล้วถ้าสินค้าทุกชิ้น คุณได้รับ cashback หมดเลยอะ เฮ้ย แสดงว่าถ้าเกิดผมซื้อเอง ผมก็ได้ด้วยใช่ไหม ใช่ ถ้าพี่เข้ามาซื้อเอง พี่ก็จะได้รับ cashback คืนกลับด้วยเช่นกัน แต่ถ้าพี่กระจายกระจายลิงก์ตรงนี้ออกไป พี่ได้รับจากคนหมู่มากที่เข้าพามาช้อปปิ้งผ่านเว็บนี้ด้วย เออ น่าสนใจไหมฮะ น่าสนใจหรือยังนะครับ แต่ถ้าอยากจะสร้างเงินกับมัน ถ้าอยากจะสร้างเงินกับเว็บนี้ คุณต้องเป็นสมาชิกบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ บริษัทนี้ชื่อว่าบริษัทอินดีม อินดีมกรุ๊ปจำกัด เดี๋ยวผมให้ดู บริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัดครับ คนนี้เป็นเจ้าของฮะ คนนี้ คนนี้เป็นเจ้าของบริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัด ก็คือคุณก้องอัครรัตน์นิติพล เจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับ ไม่ฟังดีๆนะ ไม่ใช่รายการอายุน้อยร้อยล้านเป็นเจ้าของบริษัทอินดีมนะฮะ แต่คุณก้องเนี่ย คนนี้นะครับ แกทำธุรกิจอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นธุรกิจ Social Enterprise แล้วก็ชื่อตั้งชื่อว่าชื่อบริษัทอินดีมนะฮะ บริษัทอินดีมก็เปิดในเมืองไทยมาได้ เนี่ยจดทะเบียนสคบถูกต้องทุกอย่างมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความถูกต้องไม่ต้องกังวลมีการทำ เขาเรียกว่าโปรโมทฮะมีการทำโปรโมทผ่านรายการทีวีรายการโทรทัศน์เยอะแยะมากมายนะครับ มีการสัญจรนะฮะไปให้ความรู้กับพี่ๆน้องๆทั่วประเทศเลยนะฮะ เยอะมากเยอะมากนะครับมีการจัดทริปท่องเที่ยวมีอะไรก็ตามแต่ก็ว่ากันไปคราวนี้ครับสิ่งที่ผมอยากจะมาบอกคือ ฮะ ตัวพี่ก้องเองเนี่ยเปิดกิจการขึ้นมาเป็น Social Enterprise ที่เป็นธุรกิจเครือข่ายฟังดีๆเด้อนะไม่ปิดบังกันเลยนี่เรื่องจริงๆเลยนี่คือธุรกิจเครือข่ายตัวหนึ่งครับที่เปิดมาแล้วกำลังจะสองปี ตัวผมเองที่มารีวิวเว็บเว็บพันล้านให้ฟัง ยศยศ ยศที่มารีวิวเว็บเว็บพันล้านให้ฟังเนี่ยเป็นสมาชิก อันดับต้นๆของบริษัทอินดีมกรุ๊ปเลย ก็คือทำมา ทำมาร่วมจะสองปีละครับ ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ อ่า ผมก็สร้างรายได้จากงานเครือข่ายที่ชื่อว่าอินดีม มาจะสองปีแล้ว นะครับสิบกี่เดือนวะสิบแปดเดือนสิบเจ็ด สิบแปดเดือนละ รายได้มันมันว้าวมากนะฮะใครที่อยากจะรู้เรื่องอินดีมไม่ต้องถามใครครับผมแนะนำว่า search เข้าไปใน Google พิมพ์คำว่าอินดีมเลยนะครับมีข้อมูลให้ดูเยอะแยะมากมายเลยนะซัดเข้าไปได้เต็มที่ไม่ต้องไม่ต้องแบบเอ้ยกูจะไปหาข้อมูลอินดีมจากที่ไหนมันดังมากนะครับธุรกิจอินดีมโด่งดังมากแล้วก็สร้างรายได้มาได้เยอะแยะแล้วนะครับภายใต้โปรเจกต์ที่ชื่อว่าโปรเจกต์ปลดหนี้ ในนั้นเขาก็จะขายสินค้าฮะก็จะมีสินค้าให้เราเลือกช้อปปิ้งเป็นปกติก็ซื้อของมาเป็นผู้บริโภคเสร็จแล้วก็ช่วยบริษัทประชาสัมพันธ์ออกไปบริษัทได้ขายของเขาก็แบ่งผลกำไรกลับมาหาเราโอเคป่ะ แบ่งผลกำไรกลับมาหาเราคราวนี้เนี่ย ตัวผมเองเนี่ยได้รับโบนัสจากอินดีมมาเยอะมากแล้วนะครับหลักสิบล้านบาท ครับ รายได้เป็นหลักสิบล้าน แล้ววันนี้ ใครที่เป็นสมาชิกอินดีมอยู่แล้วนะฮะใครที่เป็นสมาชิกอินดีมอยู่แล้วฟังทางนี้ดีๆพี่ๆทุกคนที่พิมพ์กันอยู่ครับฟังทางนี้ดีๆในธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีม มันจะต้องมีการซื้อสินค้า เพื่อที่จะรับผลประโยชน์ต่างๆที่เกิดขึ้นมีการสร้างองค์กรมีการมีการแบบขยายโครงข่ายผู้บริโภคอะไรก็ว่ากันไปฮะมันคือธุรกิจเครือข่ายเว้ยเออมันหนีไม่พ้นที่จะต้องมีการสั่งซื้อสินค้าซ้ำหรือที่หลายๆคนเรียกมันว่าการทำ auto ship การรักษายอดรายเดือนเพื่อจะรับผลประโยชน์อะไรก็ว่ากันไปแต่คราวนี้ฮะในเฟสสองที่มันแจ๋วและที่มันยอดเยี่ยมคือ ในเว็บพันล้านนี้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางรายได้ของสมาชิกอินดีม เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลย ที่ ไม่ จำเป็น ต้องซื้อซ้ำในระบบอินดีมก็สร้างเงินได้ Again yeah again นะ อีกทีหนึ่งนะ ไม่จำเป็นต้องซื้อซ้ำในระบบอินดีม ก็ รับเงิน cashback จากตรงนี้ได้ เงิน cashback ตรงนี้เกิดขึ้นจากอะไรนะฮะ เงิน cashback ตรงนี้เกิดขึ้นมาจากหนึ่งคุณซื้อสินค้าใช้เองผ่านเว็บพันล้าน ซึ่งในเว็บพันล้านก็จะมี Lazada Big C Shopee มี Central Online มีอะไรวะ Top Online มี Lotus มีโอ้ยแม่งเยอะครับ เอาเป็นว่ามันเยอะแล้วกันนะฮะที่ที่คุณจะมาช้อปปิ้งได้ หลังจากที่คุณตัวคุณเองฮะเข้ามาช้อปปิ้งมัน คุณจะได้รับ cashback กลับคืนไป ฟังดีๆนะ คุณจะได้รับ cashback กลับคืนไปจะมากจะน้อยก็อยู่ที่ว่าคุณช้อปปิ้งมากหรือน้อยนะครับ และยังไม่พอ คนทำธุรกิจอินดีมเนี่ย เขาจะมีโครงข่ายผู้บริโภค แต่ประเด็นสำคัญคือมันจะมีโบนัสอยู่ข้อหนึ่งเว้ย ที่มันเกี่ยวข้องกับโครงสร้างฮะ โครงสร้างของธุรกิจอินดีมเป็นอย่างนี้ ไม่ว่าคุณจะแนะนำคนมากี่คนก็ตามแต่ ไม่ว่าคุณจะจะประชาสัมพันธ์ธุรกิจออกไปกี่คนก็ตามแต่ เขาให้คุณติดตัวได้แค่ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเข้าใจไหมซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนแค่นี้ ผมได้มาสามร้อยกว่าคน ผมประชาสัมพันธ์ครั้งหนึ่งเนี่ย มีมีคนติดตามมาติดตามมาจากแฟนเพจบ้างจาก Facebook ส่วนตัวบ้างเพื่อนบ้าง ญาติพี่น้องบ้างเนี่ยสามร้อยกว่าคน มันติดตัวได้แค่สองคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมจะต้องโยนอีกสามร้อยกว่าคนเนี่ยลงไปข้างล่างฮะ ลงไปต่อใต้สองคนนี้ ลงไปต่อใต้สี่คนนี้ ลงไปต่อใต้แปดคนนี้ ลงไปข้างล่างเรื่อยๆนึกออกไหมมันเป็นฐานสามเหลี่ยมนึกออกไหมเอออย่างนั้นเลย ผมกำลังบอกว่า ในเว็บพันล้านฮะ มีโบนัสอยู่ข้อหนึ่ง แจ๋วมาก เขาบอกว่าใครก็ตามภายใต้ยี่สิบชั้น ใครก็ตามนะฮะภายใต้ยี่สิบชั้น ของโครงสร้างที่บอกว่าหนึ่งแตกสอง สองไปสี่ สี่ไปแปดเนี่ย ภายใต้โครงสร้างยี่สิบชั้นนี้ ชั้นที่หนึ่งมีสองคนชั้นที่สองมีสี่คนชั้นที่สามมีแปด สิบหก สามสอง หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง หนึ่งพันยี่สิบสี่ สองพันสี่สิบแปดไม่รู้นับต่อไปยี่สิบชั้นกดเครื่องคิดเลขเอา แล้วคุณแล้วคุณจะรู้เลยฮะว่ายี่สิบชั้นเนี่ยมีคนอยู่ใต้องค์กรเป็นล้านคน หนึ่งแตกสองนะเว้ยเป็นล้านคนอยู่ใต้องค์กร หากว่าในยี่สิบชั้นนี้เขาเข้ามาใช้บริการพันล้าน ถ้ายี่สิบชั้นนี้เขาเข้ามาช้อปปิ้งส่วนตัวโอนเงินให้ Lazada โดยตรงโอนเงินให้ Big C โดยตรง Big C จัดส่งของให้ชำระเงินปลายทางอะไรก็ตามแต่ครับถ้าเขามาช้อปปิ้งผ่านเว็บพันล้าน cashback ตัวเขาเองได้อยู่แล้วนะ ตัวเขาเองได้ cashback อยู่แล้วนะยังไม่พอ cashback ก้อนนั้นถูกส่งต่อกลับขึ้นมาข้างบนฮะอีกยี่สิบชั้น นั่นหมายความว่า คือตอนนี้วันนี้มันไม่มีลูกคู่ไงมันเล่นมุกอะไรไปมันก็จะไม่ค่อยสนุก นั่นหมายความว่า ใต้องค์กรผมชั้นที่ยี่สิบ ซื้อยาสีฟันหนึ่งหลอด ผมได้ตังค์ด้วยหนึ่งบาท ใต้องค์กรผมชั้นที่ยี่สิบ ซื้อซื้อซื้ออะไรวะ เอ่อปลั๊กไฟ ซื้อปลั๊กพ่วงอันนึง มีคนอีกยี่สิบคนขึ้นมาฮะได้เงินร่วมด้วย เฮีย เก็ตว่า แล้วแล้วถ้าคนในองค์กรคุณ กี่ล้านคนไม่รู้ กี่หมื่นคนไม่รู้ไม่ต้องเอาเป็นล้านหรอกแม่งเวอร์เอาเอา เออมันจริงอ่ะเต็มผังสองล้านกว่าคนเอางี้เอาแค่หมื่นคนพอ เอาแค่หมื่นคนถ้าคนหมื่นคนเขาช้อปปิ้งผ่าน Lazada แล้วคุณได้ผลประโยชน์ร่วมด้วยสักคนละหนึ่งบาท แสดงว่าเดือนนั้นคุณมีรายได้เกิดขึ้นเป็นรายได้เสริม เป็นรายได้เสริมเลยนะฮะ เดือนละเป็นหมื่น ถูกไหมคุณมาซื้อของใน Lazada แชร์ลิงก์ Lazada ไปแชร์ลิงก์ Shopee ไปแชร์ลิงก์ Central ไปแชร์ลิงก์ Big C มีคนเข้ามาซื้อของผ่านตรงนั้นหมด สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อรายได้มันเกิดขึ้นรายได้ cashback มันเกิดขึ้นกดถอนมากเลยฮะเว็บไซต์นี้เราจะเรียกคือเว็บที่มีการจ่ายผลตอบแทนกลับมาเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเว็บ Affiliate เพราะฉะนั้นวันนี้ส่วนตัวผมเองผมขออนุญาตเรียนเชิญครับ ใครที่อยากจะเข้ามาร่วมทีมกับเรา ร่วมทีม อินดีม เรายินดีต้อนรับครับ และใครที่คิดว่าตัวเองมีศักยภาพมากพอไม่ว่าคุณจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่ หรือคนที่เพิ่งได้ฟังเป็นครั้งแรกก็ ขอบคุณมากๆฮะวันนี้ที่เข้ามารับชมกันหวังว่าน่าจะมีประโยชน์นะสำหรับใครที่รับฟังมาจนถึงนาทีนี้ได้ ไม่มีคำอื่นเลยครับนอกจากขอบคุณมากที่อดทนมากะยศนะฮะโอเคขอบคุณมากฮะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณครับใครสนใจนะฮะหรือมาจากการแชร์ของใครติดต่อกลับไปหาคนที่เขาแชร์ไลฟ์ให้นะ โอเค
ดึกแล้วคน
ไปแล้วจ้ะ
ก็เสียงดังเพลงเปิ ด
Love you.
ก็ร้องตามเรายก